สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะพามาเที่ยวเขาวงพระจันทร์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายไว้เมื่อประมาณวันที่ 8 นะคะ พอดีเพิ่งมีเวลาว่างตัดนะคะ ก่อนอื่นเราจะพาไปไหว้พระพุทธรูปนะคะ พระใหญ่ก่อนขึ้นเขานะคะ ทางขึ้น มาตรงที่ พระใหญ่ตรงนี้นะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เรามาไหว้ตอนกลางคืนค่ะ มันก็จะแบบ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ทำให้แบบบรรยากาศสวยงามค่ะ หลังจากที่ไหว้พระแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไป เดินขึ้นบันไดค่ะมีทั้งหมด 3,790 ขั้นค่ะ เป็นการขึ้นบันไดที่หินมากๆ เขาคิชฌกูฏที่ว่า ยากแล้ว อันนี้คือ ยากกว่าเขาคิชฌกูฏอีกค่ะ ปีหน้าถ้ามีโอกาสเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ